สวัสดีครับ สวัสดีพ่อแม่พี่น้องทุกคนที่เข้ามารับชมคลิปครับผม อยู่กับช่องเลือดบ้านนอกครับ นี่ก็มาอยู่ ที่บอกแล้วครับ ถนนเก่าครับนี่ เส้น หนึ่งหนึ่งแปด เชียงใหม่เชียงรายครับ ฝั่งพวกนี้ยังเป็นถนนที่ ใช้การได้อยู่ครับ แต่ก็ หกห้าน่าจะทำเป็น ขยายช่องทางเพิ่มครับ ใกล้นี่เป็นสวนจรินครับ บรรยากาศแปลกใหม่ครับ <laughs> แต่หญ้านักครับ ผมแวะมาพอละ ผมกายมาพอ หญ้าเขียวเหมาะครับ เนี่ยงัวมันจะเดินครับ เดี๋ยวผมต้องเกิดปิก จะหย่ำหญ้าครับ มันจะออกไปใกล้ถนนเกิน กลัวครับ กลัวรถกัน ได้ยินเสียงรถแล้วกลัว มันบ่เคยออกมามันครับ นี่เป็นครั้งแรกในชีวิตของแต่ละตัวครับ ที่ออกมานี่ หญ้ามันจะเขียวช่วงนี้ครับ เพราะว่าแหมสักน้อยมันจะออกดอกละ แหมสักเดือนครับ มันจะออกดอกละ ต้องมากินก่อน เป็นหญ้าธรรมชาติครับ ที่นี่เดี๋ยวมีโครงการของอำเภอกะ มันอาจจะเป็นเนี่ยเป็นกาดครับ กาดใหญ่ๆเลย เดี๋ยวต้องคอยดูครับ ปีหน้านี่ ปีหน้าน่าจะมีการเปลี่ยนแปลงใหญ่ครับ แถวๆบ้านนี่ พองัวตัวปุ้นครับ ลงไปพร้อมครับ สองตัวนี้ สองตัวที่มาเพ่แล้วครับ แต่มือยังมาเด้อ การกินหญ้าของงัวแต่ละตัวมันบ่เหมือนกันครับ สภาพร่างกายที่เราหันอ้วนกับบ่อ้วนนี่มันก็ต่างกันเหมือนเหมือนกัน งัวตัวที่กินหญ้าดีครับ จะอ้วน ตัวที่กินหญ้าแล้วก็ย่ำหญ้าไปตัวนี้ยากครับ อ้วนยาก ทางที่ดีที่สุดก็ขังคอกครับงัวตัวที่กินหญ้าบ่ดี ปล่อยมันกินอยู่ในคอกครับ พอมันอยู่ในคอกเราตัดอย่างมันกินมันก็กินหมดครับบ่เหลือ แถวนี้ก็จะมีคนแวะเวียนเข้ามา พักครับ แต่ก่อนมันเป็นที่พักริมทางเก่า คนจะเข้ามากันตลอดครับ จอดพักรถ บางทีก็จะจอดกินข้าวกัน สำหรับคนที่ บ่อยากพัก ที่เสียสตังค์ครับ อยากจอดพักรถที่เสียสตังค์ตอนนี้มันห่มเย็นครับนี่ ต้นไม้ครับ อุดมสมบูรณ์ มีน้ำห้วยครับ เย็นสบาย สมัยก่อนตอนผมเป็นละอ่อนนี่ รถจะแวะจอดตลอดครับตอนนี้ แต่โดยที่ว่าหนทางมันกีดครับ ทางโก้งหนทางกีด มันก็เลย ย้ายทางใหม่ ย้ายออกไปให้มันตรงขึ้นครับ สมัยก่อนมันจะเกิดอุบัติเหตุตัดโก้งนี่ครับ โก้งมันจะเป็นโก้งตัวยูเลย แบบที่เขาหันในหนังนะครับ ที่เขาเรียบรถกันนั่น โก้งจะอันเลยครับ ปล่อยมันอยู่เนี่ยครับ สัก เตี่ยงบ่ายโมงก็เอาปิกครับกินกินเต็มตีเลยเพราะว่าจะไม่ได้ปลามามันครับ เฮ้ย ไป วัวนี่มันชอบลัด ลัดเป็นหอมแล้วมันก็จะเดินเตียวไปเตียวมาซ้ำขี้เก่า หญ้ากระแตบไปเหี่ยครับมันไม่ได้กินอ่ะ บรรยากาศดีครับ ลมเย็นสบาย นี่เป่าผมถามมาหลายเตือแล้ว <laughs> ปุ่นปุ่นลงทุนบกหนตางครับปุ่นเลาะดอยนี่ <laughs> ถามเอามาตึงงัวตึงควายครับ จริงน่าจะมาได้อยู่ ถ้าสองคนนะ เพราะว่าหญ้ามันมีเข้าไปข้างในมันครับ ในห้วยมันเลย แต่หน้าแล้งครับแกก็จะเอามานะหญ้ามันแห้งมันตายหมดแล้วครับ มันบ่ไหวละกินไม่ได้แล้วครับมันเหมือนตอนหน้าฝน หญ้าหน้าฝนนี่มันเขียวงามครับ มีคุณค่าทางอาหารสูงกว่า ฝนก็น่าจะหยุดพักช่วงของครับ ตกหลายวัน ตกจน ตางปลมหมดครับ ตางเข้าไร่เข้าสวน หญ้ายังเหลือไปแหมปูนครับ หลักยาวไปปูน จนติดถนนเลย แต่ก็ก่อยกินไปกับน้อยครับ ยังมีหญ้าฝั่งปูนน้อยหนึ่งครับ ผมก็อยากจะฝากถึงคนที่มาแอ่วครับ มาแวะพักเนาะ บางที เพิ่นขับรถยนต์มาครับ นี่ สิ่งที่เพิ่นหลงเหลือไว้ ก็คือขยะครับ ผมก็บ่เข้าใจเหมือนกันว่า เอ๊ะ ขับรถยนต์มามันจะ มันก็น่าจะมีที่ว่างครับสำหรับใส่ขยะ เนาะ เพราะว่ารถยนต์มันก็ มีที่ว่างนักครับ เอาขยะเก็บใส่รถไปก่อนแล้วก็ถึงปั๊ม หรือว่า ผ่านเจอถังขยะไหนก็เอาแวะขว้างก็ได้ครับ ขยะเก็บไปตัวครับ เวลาไปแอ่ว เนาะ เวลาจอดเวลาพัก ท่านขับรถยนต์มา ยังหรูหราเลย อยากจะฝากครับ ผมเป็นคนพื้นที่เนาะ เวลาจะบอกจะกล่าวเนี่ยก็เป็นคนใหญ่กันแล้วครับ บางทีก็หันแล้วก็รู้สึกแปลกใจเหมือนกัน พวกขวดแก้ว ขยะที่เป็น กล่องโฟม ถุงพลาสติกครับ เก็บได้ก็เก็บไปก่อนครับ บางทีก็เป็นรถเก๋งรถกระบะก็แล้วแต่เนาะ เก็บไปก่อน พอถึงปั๊มก่อนครับ ไปแวะเอาขว้าง แวะเข้าห้องน้ำก็เอาขว้างตัวเอง อยากจะฝากครับ ช่วงนี้มันก็ใกล้จะเปิดจังหวัดแล้วครับ การท่องเที่ยวเนาะ มันก็น่าจะมีมาครับ เพราะว่าแถวเชียงรายมันหน้าหนาว แต่ก็มีที่แอลหลายที่ครับ เวลาแวะพัก กลางตากลางตางก็ควรจะเก็บขยะปิกไปตัวครับผม อันนี้ในฐานะที่ผมก็ เดินทางอยู่ครับ เข้าใจนะ ผมก็บ่เคยเอาขยะไปขว้าง ขว้างเหี้ยเนาะ พูดง่ายๆ เขา เวลาเราไปเขาก็ถ้าเอารถไปเขาเก็บใส่ถุงครับ ถุงใหญ่ๆ ถ้าหัวไปหลายวันก็เอาถุงดำไปตัวครับ เก็บไป เอาไปขว้างที่ปั๊มก็ได้ ขว้างที่ถังขยะที่เปิ้นตั้งตรงหิมทางก็ได้ครับ เปิ้นบ่ว่าแล้วครับ เอารักษาความสะอาดที่เปิ้นบ่ว่าแล้ว แต่เรามา เอาขยะมาขว้าง เนี่ย ตางจะอี้ครับ มัน มันบ่เหมาะสมครับ มันเป็นพฤติกรรมที่บ่ดีครับ เวลาบางคนเอาลูกเอาหลานมาตัว เราจะสอนลูกสอนหลานจะได้ครับ เนาะ อยากจะฝากไว้ตัวครับ นอกเรื่องไปหน่อยหนึ่ง แต่ช่วงนี้มันใกล้จะเป็นฤดูท่องเที่ยวแล้วครับ ผมจะหันตลอดเลย ตอนนี้มันจะเป็น ฝั่งปุ้น ฝั่งถนนปุ้นจะเป็นสวนจรินครับ แล้วฝั่งนี้มันจะมีห้านข้าวโพดเก่า มันจะขายข้าวโพดขายนอกันครับ เป็นของเก่าเพิ่นเพิ่นแปลงไว้นี่เอาไว้เป็นจุดพักละเดี๋ยวนี้ บางทีก็จะมากินข้าวกันนี่ครับ แต่บางคนเพิ่นก็ดีนะเพิ่นก็เก็บเก็บใส่ถุงแล้วก็เก็บขึ้นรถครับ อันนี้ดีชื่นชมครับผม แต่ก็จะมีบางกลุ่มบางคนครับ จอด แล้วก็ หันมีกองขยะอยู่ ก็เอาไปรวมกับของเขา มันกลายเป็นใหญ่ขึ้นใหญ่ขึ้นแล้วมันจะมีคนเก็บครับ อันนี้ บางทีเจ้าหน้าที่มันก็มาตัดหญ้าครับ มันก็ยากไปแหม เนาะ ขยะมันก็มีถังขยะอยู่ครับ แวะในปั๊มแวะขว้างในปั๊มบนกับบัจิดาครับเอาไปขว้างด้วยครับ ฝากไว้ตัวครับ นอกเรื่องเรื่องงัวไปหน่อยนึงครับ ทางนี้ก็เป็นหญ้าหมดเลยครับ เดี๋ยวต้องการไม้มังไว้ก่อน ไปมังไป ไป เร็ว ไป ออกไป พุ่นครับไอ้ยินขึ้นพุ่นแล้วมันบอกไปอ่ะ ไปเร็ว สอนลูกสอนหลานบดีครับนี่แม่เก่า ลูกหลานมันแต่ห้องเรื่องอยู่นี่ ใจคอมันจะเดินนะจนโล่งหมดนะ งัวตัวที่กินดีมันจะอยู่ฝั่งพุ่นครับ ถนนก็รถนักขนาดครับ ขับขี่ก็ระมัดระวังครับผม อุบัติเหตุเกิดขึ้นได้เสมอครับ เช็ครถก่อนก็จะวิ่ง เส้นบ้านผมนี่ หมายเลขหนึ่งหนึ่งแปดนี่ มันจะมีรถบรรทุกครับ รถบรรทุกวิ่งตลอด ต้องระมัดระวังครับผม ทางโค้งนัก ฝนตกห้ามขี่เกินหกสิบครับ แนะนำ ถ้าฝนตกหนักๆนะ แต่ถ้าฝนตกปล่อยๆนี่ควรระมัดระวังยิ่งกว่าครับ เพราะว่าถนนมันจะเหมือนกว่า มันจะบ่เหมือนฝนตกหนักๆครับ เข้าโค้ง เวลาโค้งหนักๆนี่ก็บ่ควรจะเข้าเร็วครับ ต้องเบรกกลางโค้งครับ มันจะยากให้รถหมุน บ่ต้องขับเร็วครับมาเส้นนี้ บอกเลยครับ ส่วนใหญ่โค้งบนบ้านผมนี่จะเกิดอุบัติเหตุตลอด แล้วก็เป็นคนที่ คนที่วิ่งรถ มันๆห้อง เป็นคนที่มาต่างถิ่นห้องครับ บางคนก็คิดว่าชำนาญทางครับ แต่ บางทีฝนมันตกเนาะ อันตรายครับ มาแอ่วอย่างปลอดภัยครับผม ขับขี่ปลอดภัยไว้ก่อน เพราะว่า เชียงรายนี่มันมีสภาพถนนหลายอย่างครับ มีตึงดอย มีตึงโก้งครับ ส่วนใหญ่คนที่มากับรถนี่ เขาจะเข้าสวนจรินครับ แวะพักสวนจริน เพราะว่าทางเข้าสวนจรินนี่มันเป็นโก้งหักศอกครับ บางคนบ่ชำนาญทางเพิ่นกลัวครับ กลัวมันก็จะมากลับรถนี่ เนาะ เพราะว่าถ้าไปเกิดกลับรถกลางโก้งนี่ เวลารถตัวก้นมาครับ อันตราย จะตุ่มตามเอาได้ครับ <coughs> ฝั่งทางในปุ้นก็จะเป็นตี้เจ้าบ้านครับ ที่ไร่ที่สวนครับ เข้าไปในห้วย ทางเหนือของผมปุ้น ก็ ทำมาหากินกันไปครับ แนวทางของไผของมัน อี คบงัวบ่ได้กันนี่ คบคนเห็นละ แม่ งัวก็น่าจะโดนคบอยู่ครับ ถ้าเปิ้นเปลี่ยนเป็นกาดแต้จะเป็นอิหยังที่ดีขนาดครับ ผมสนับสนุนเลย มันเป็น บรรยากาศดีครับนี่ ผมหันมาตั้งแต่น้อยละ เก๊าไม้นี่สูงใหญ่ครับ ปั๊บปั๊บปั๊บนี่เป็นกาดครับร้านค้าแล้วก็เออตอนนี้เป็นที่พักครับ บรรยากาศมันจะดีสุดยอดเลย สมัยก่อนนี่ นักท่องเที่ยวจะนักครับ ช่วงปีใหม่ ปีใหม่เมืองครับ บรรยากาศดี เย็นสบายครับ มีน้ำ สมัยก่อนเปิ่นก็จะกั้นฝายครับ เป็นล็อก เป็นล็อก เป็นล็อกไป เล่นน้ำกัน แต่ตอนผมใหญ่มาเนี่ยเปิ่นยกเลิกครับ ยกเลิกทางโก่งนี่ แล้วก็ไปแปลงให้มันตรงขึ้นครับ ถนนมันตรงขึ้น โอเคครับ โม่มาเหมือนครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอจบคลิปไว้ก่อนครับผม ขอบคุณทุกคนที่เข้ามารับชมและก็รับฟังครับผม ขอบคุณจัดนะครับ พบกันใหม่คลิปหน้าครับผม สุขสบายร่ำรวยร่ำรวยครับผม สวัสดีครับ